สวัสดีครับ พบกับบ่าวมลฟาร์มครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้เรามาตรวจดูรังผึ้งครับ ตรวจดูรังผึ้งทำเลริมเกาะป่าแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้รังผึ้งที่เราตั้งในทำเลเนี้ย โซนเนี้ย จะมีผึ้งเข้ากี่รังครับ จะมีรังที่ไม่เข้ากี่รัง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่รังที่ 1 ของเราครับ ที่เราตั้งอยู่ทำเลนี้ครับ นี่ครับ ตัวก็บินอยู่เข้าออกอยู่เลยครับ นี่ครับ บินเข้าอยู่ครับ นี่ก็เป็นเกาะป่ายาวเลยครับ นี่รังที่ 1 เดี๋ยวเดินไปทางนี้ครับ รังที่ 2 รังที่ 2 ก็ถัดไปครับ นี่ครับ รังที่ 2 รังที่ 2 มีตัวอยู่ครับ มีตัว นี่ครับ มีตัวอยู่ปากรัง ภายในรังก็มีครับ รังนี้ก็เข้าแล้วครับ ณ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ถัดไปครับ รังที่ 3 อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราตั้งเรียงกันเลยครับ เราตั้งเรียงยาวเลย รู้สึกว่าน่าจะแปดรังครับตรงนี้ นี่หลังนี้หลังที่ 3 หลังที่ 3 ก็รู้สึกว่าจะมีตัวครับ เข้าแล้วเหมือนกันครับ นี่ครับ หลังที่ 3 เข้าแล้วครับ นี่ตัวบินเข้าออกอยู่ครับ นี่ตัวบินเข้าอยู่ครับ หลังที่ 3 เข้าครับ ไปหลังที่ 4 ถัดไปครับ หลังที่ 4 หลังที่ 4 หลังนี้ไม่เข้าทีครับ ไม่มีตัวเข้าที หลังนี้ก็ตั้งอยู่ใต้ต้นกล้วยครับ อยู่บริเวณเดียวกันเลยครับ หลังถัดไปครับ หลังที่ 5 หลังที่ 5 หลังที่ 5 มีตัวครับ มีตัวแล้วครับ นี่ครับ ตัวบินเข้าออกอยู่ครับ นี่หลังที่ 5 มีตัวเข้าแล้วครับ นี่ครับ หลังที่ 5 เข้าครับ หลังถัดไปครับ หลังที่ 6 อยู่ถัดไปเลยครับ หลังที่ 6 นี่ครับ หลังที่ 6 ไม่เข้าครับ หลังนี้ยังไม่เข้าทีครับ หลังที่ 6 ตั้งอยู่ทำเลสวยครับ แถวนี้แปดรังครับ นู่นหลังที่ 7 หลังที่ 7 หลังที่ 7 ไม่เข้าเหมือนกันครับ โอ้ มีตัวครับ หลังที่ 7 มีตัวเข้าอยู่ครับ นี่ครับ ทางข้าง อยู่ทางข้างมีตัวอยู่ครับ นี่ครับ มีตัวเกาะอยู่ทางข้าง หลังที่ 7 ไปหลังที่ 8 ถัดไปครับ นู่นครับ หลังที่ 8 อยู่ทางนี้ ทางนี้ครับ เดินไปเลยครับ หลังที่ 8 ตรงนี้แปดรังครับ ตั้งอยู่ทั้งหมด หลังที่ 8 ครับ มีใยแมงมุมขวางทางครับ นี่ครับ หลังที่ 8 ไม่เข้าทีเหมือนกันครับ เหมือนมีเสียงเกาะผึ้งครับ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนครับ หลังที่ 8 ไม่ใช่ครับ ยังไม่เข้าสิครับหลังที่8 หลังที่8ไม่เข้าสิครับ ตรงนี้สรุปแล้ว8ลังข้าวอยู่5ลังครับณวันที่13กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ครับ